อ่ะโอเค สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะคราวที่แล้ว คราวที่แล้วคุณครูทำข้อตกลงกับนักเรียนแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะมาเรียนวิชาอะไรลูก วิชาพละ แต่กีฬาที่เราพละที่เราเลือกขึ้นมาใหม่คือวิชาปิงปอง
ปิงปอง
อ่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนทักษะการจับไม้ การที่จริงเราต้องเรียนอาทิตย์หน้าใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราเข้าเรียนสอนแทนเนาะ อ่ะวันนี้เห็นไหมมีเพื่อนเรามาแล้ว การจับไม้มีหลายแบบ มีทั้งการจับแบบนี้ แบบนี้ความถนัดของตัวเองเนาะ แต่ครูถนัดจับแบบนี้ เห็นไหมคะ นิ้วชี้จะดันไม้อยู่ใช่ไหม การเดาะลูกก็เหมือนกันเลยแบบนี้เลย เห็นไหม
แต่ผมถนัดสี่นิ้วอ่ะ
สี่นิ้วเลยเหรออย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เวลาแดวหลังมือก็โดนนิ้วเราดิ
เอ๊ะ แต่ผมไม่โดด
ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวดูตามคลิป
จับอย่างเงี้ยแล้วมันก็โดดมา
เพื่อความเห็นง่ายๆของเรา อันนี้ขอยกตัวอย่างของครูพละ ครูกมลภพคำสาเนาะอ่ะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูก๊อฟคุณครูกมลภพคำสานะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ ซึ่งวันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชา พละศึกษาเทเบิลเทนนิส
การจับหน้าไม้
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ครูจะมาสอน
เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้านักเรียนต้องเอาอะไรมา
ทักษะ การจับ
ไม้มาทุกคนนะ
ไม้เทเบิลเทนนิส และการสร้างความคุ้นเคย นักเรียนพร้อมยังครับ
พร้อมยัง
ถ้าพร้อมแล้ว
ไม่พร้อมเพราะไม่มีไม้
ไปกันเลยครับ
อันนี้ให้นักเรียน search ดูก่อน ดูดิว่าเขาจะจับไม้เหมือนคุณครูไหม
สำหรับวิธีการจับไม้เทเบิลเทนนิสนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะคือการจับแบบ shake hand นะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวิธีการจับแบบจับมือ นะครับอ่าเรามาดูวิธีการจับนะครับอ่าเราจะใช้มือข้างถนัดนะครับอ่าอย่างครูก๊อฟถนัดมือขวานะครับ ยกมือขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้อันนี้คือไม้เทเบิลเทนนิสนะครับ
ทำตามลูกเอาหนังสือขึ้นมาเป็น
วางบริเวณนี้นะครับ
เอาหนังสือขึ้นมาเป็นไม้
จากนั้นใช้ นิ้วหัวมือ ล็อก
เห็นไหมล่ะ
นะครับ ส่วน นิ้วด้านล่างทั้งสามนิ้วนะครับกำเข้ามา
เห็นไหมคะ
ล็อกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่บริเวณนี้
เห็นไหม เหมือนคุณครูไหมลูก
แบบนี้นะครับ อีกรอบนะครับ
อ่ะ
อ่า กลับมานิ้วหัวแม่มือล็อก
แอคหล่อเนาะ ล็อก
นิ้วข้างล่างกำเข้ามานะครับ
นิ้วข้างล่างกำ เห็นไหมคะ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
back fore
นะฝั่งนี้เอาไว้ใช้ตี โฟร์แฮนด์ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบ็คแฮนด์
forehand backhand
นะครับ ต่อไปวิธีการจับแบบที่สอง
แบบที่สอง
ก็คือ วิธีการจับแบบปากกาหรือจับแบบจีนนะครับวิธีการจับก็คือ เราจะใช้
พลิกพลิกไม้ลงมา
นิ้วชี้กับนิ้วของแม่มือนะครับล็อกไม้ อย่างนี้นะครับ
เห็นไหมคะ
อย่างนี้นะ นิ้วทั้งสองนิ้วจะต้องอยู่ด้านเดียวนะครับ
จับแบบอะไร
ส่วนข้างหลัง
จับแบบจับอะไรลูก
จะเป็นแบบนี้
จับปากกา
หรือ แบบอย่างนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความถนัด
แบบนี้ใช่ไหมที่หนูถนัดใช่ไหมลูก
ของแต่ละบุคคล
ใช้สี่
หมายนะครับ ด้านหลัง
เห็นไหมคะ
หรือ
เห็นป่ะที่เราให้ดูเออห้องนี้ไม่ได้ดูคลิปเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก อ่ะการจับไม้มีสองแบบจับแบบนี้กับจับแบบจับปากกาใช่ไหมคะ
ต่อไปก็จะเป็นการสร้างความคุ้นเคย นะครับ โดยวิธีฝึกนะครับแบบที่หนึ่งนะครับ จับไม้ด้วยวิธีการจับแบบ shake hand หรือวิธีการจับแบบจับมือ
Shake hand จับแบบ shake hand กับจับแบบจับปากกา
นะครับ วางไม้ลงไปครับ แขนแขนขนานกันกับพื้นนะครับศอกตั้งฉาก นะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับก็คือนะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหน้าหรือหลังนะครับตามทิศทางที่ลูก วิ่งไป นะครับอย่ากระดกข้อมือนะครับอย่ากระดกข้อมือ
อย่าอย่างนี้กระดกข้อมือไม่ได้ต้องค่อยๆเห็นไหมคะ
อ่ะ เราลองดูนะครับ ระวัง พยายาม control ลูกให้อยู่บริเวณกลางตลอดนะครับ
สองพันไม่ร่วงทำได้ไหมเนี่ย
นะตาจ้องที่ลูก
ผมร่วงเมื่อวานผมลองแล้ว
นะครับ อ่าพยายามเลี้ยง นะครับ อ่า เมื่อเราทำได้แล้ว นะครับทีนี้ก็เริ่ม เริ่มเดินนะครับให้นักเรียนเดินกลับไปกลับมานะหรือเดินเป็นวงกลมหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ
นะเดิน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 
เดี๋ยวครูก๊อฟก็จะเดิน รอบสนาม ปิงปองตรงนี้นะครับรอบโต๊ะปิงปอง
เจอลมมันก็จะเปลี่ยนทิศทางใหม่ ระวังพัดลมพัดนะคะ
อ่ะเสร็จแล้วครับต่อไปเมื่อกี้เป็น ด้านโฟร์แฮนด์
อ่ะ forehand
ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นด้านแบ็คแฮนด์นะครับวิธีการฝึกก็เหมือนกันครับ
เห็นไหม backhand
พยายามเลี้ยงลูกให้ได้นะครับ
back
นะพยายาม control ลูกให้อยู่บริเวณกลางนะครับ
หนึ่งพันโฟถึงพันก็ได้
เมื่อเรา control ได้แล้วก็ เดินเหมือนเดิมครับเขาก็จะเดินไป
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำแบบนี้กันเลยนะ แต่เราก็ใช้พื้นที่กว้างใช้กลวยตั้งก่อน
อ่ะ เสร็จแล้วครับ
การเดาะลูกนะคะ ฮะ
ไปฝึกต่อไปนะครับฝึกต่อไป ก็คือการ เดาะลูกปิงปองนะครับวิธีการเดาะก็เหมือนเดิมครับตั้งแขนขึ้นมานะครับแขนขนานกับพื้น นะศอกตั้งฉากเหมือนเดิมนะครับเวลาเราเดาะนะครับเราจะเคลื่อนไหว บริเวณแค่ศอกแล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับอย่ากระดกข้อมือ นะครับอย่ากระดกข้อมือ
อย่ากระดกข้อมือ
นะครับ อ้าว วิธีฝึกแรกเอาเป็น ด้านโฟร์แฮนด์ก่อนนะครับ ลองเดาะดู นะครับ ตาจ้องที่ลูกปิงปองตลอดนะครับพยายามเดาะประมาณหนึ่งฟุตนะเดาะไปเรื่อยๆนะครับถ้าให้ดีต้องสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับจับเวลาสักหนึ่งนาทีนะอ่ะ
แล้วก็ลายตาเอง
ต่อเซต หนึ่งนาที โอเคเมื่อ เดาะหน้ามือได้แล้ว ต่อไป ก็เป็นด้าน หลังมือหรือแบ็คแฮนด์นะครับก็เหมือนกันครับวิธีการเดาะก็เหมือนกัน
เดี๋ยวเราพอเราลงไปข้างล่างเราก็จะให้ถ้านักเรียนเดาะชำนาญแล้วคุณครูก็จะให้โต้กับฝาผนัง
เดาะไปเรื่อย นะครับ จับเวลาสัก หนึ่งนาที นะครับ
ฝาผนัง
เดาะ control ไปเรื่อย
นะ
นะ โอเค ต่อไป สลับ โฟร์แฮนด์แล้วก็ แบ็คแฮนด์
ต่อไประบับ forehand backhand forehand backhand
นะครับ อันนี้ก็สักหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับอย่าให้ตก
forehand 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 forehand
นะ ให้ตกสักหนึ่งนาที ครับ
จับเวลาหนึ่งนาทีห้ามตก
ถ้าไม่ถ้าเหมือนชีวิตของ ว่าทำไมไม่เรียกว่า red hand อ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เรียกว่า red hand
เล็ดว่าสีแดง
เมื่อเราฝึกเดาะไปแล้วนะครับ ต่อไป จะมาทำ step ที่ยากขึ้นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์สากลเวลาเราใช้กับแบดมินตันก็ใช้เหมือนกันใช่ไหม
เดาะเหมือนเดิมครับ นะแต่ตอนนี้ เราจะต้องเดินลองเดินดูนะ
backhand forehand เทนนิสก็เหมือนกัน
นักเรียนอาจจะเดินกลับไปกลับมาเดินเป็นวงกลม แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับส่วนก๊อฟจะเดิน อ้อมโต๊ะปิงปองนี้นะครับอาจจะเริ่มด้วย
ไปฝึกนะคะ
การเดาะด้วยหน้ามือแล้วเดินอ้อมโต๊ะปิงปองนะครับ
จันอ่าวันเราเรียนวันจันทร์ใช่ป่ะวันจันทร์หน้าจะให้นักเรียนฝึก back แบบฝึกโฟ
ตาจ้องที่ลูกปิงปองตลอดเวลานะครับพยายาม control ลูกดี
นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็ต้องส่งคลิป ทำได้ไหมคิดว่านักเรียนทำได้ไหม
ต่อไปเป็นหลังมือ
ได้ไหม ไม่รู้ค่ะ อ่ะ บอสลองมาลองให้ครูดูหน่อย เอา back กับโฟเฉยก็ได้
ต่อไปเป็นสลับหน้ามือและหลังมือ
ก็เออเลยตรงนี้แหละเอาเลย เออเขาห้ามกระดกใช่ไหม อ่ะลองลองลองอันนี้เราเพิ่งเพิ่งลองเออ แขนตั้งฉากลูกแขนตั้งฉากแบบนี้อ่า ไป
โอเคครับ
เออได้ได้ใครเอกใครเอก
ได้เข้ามาลอง
เมื่อเราเดาะนะครับ
ไป อ่ะแผ่นดิน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ฝึกต่อไปก็คือการ
สองสองข้าง
เดาะกระทบฝาผนังนะครับ
อ่ะแผ่นดินยืนตรงนั้นก็ได้ลูก
โดยผนังเนี้ยเราอาจจะไปฝึกที่บ้านฝึกที่โรงเรียน
แล้วแต่เอา เอาที่แผ่นดินถนัดอ่ะลูก
ที่ ที่มีฝาผนังแบบนี้นะประมาณนี้เราก็สามารถฝึกได้แล้วนะครับ
เออ
วิธีฝึกก็เหมือนเดิมครับ
ไหนไหนลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่
หน้าหน้ามือ
ปวด
หลังมือแล้วก็ หน้ามือสลับกับหลังมือ
พี่หมูว่า
อ้ว เสียงยังไงบ้างเสียงอ้ว
ใหญ่
หน้าหน้าผม
อ่ะไหนลองลองเลยลองดอกนิ่งๆอยู่เฉยๆก่อน
พยายาม นะครับวางน้ำหนักมือให้คงที่นะอย่าตีแรงมากอย่าตีเบามากนะครับ
เออ เอาโฟอย่างเดียวก่อนโฟอย่างเดียวโฟโฟอย่างเดียวก่อน
นี่มือนะ นี่เป็นหน้ามือนะครับ
โฟร์แฮนด์สีแดง
หน้ามือ
เออโฟให้ได้สักยี่สิบ
ไปเรื่อยครับทำไปจนนักเรียน เคยนะครับไปเรื่อยอันนี้หน้ามือนะครับ
ลมพัด ลมพัด
หน้ามือ
ใช่ลมพัด
หลังมือนะครั่บ
เก งใช่ใช่ตรงนี้ลมพัด
ได้ได้ได้
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ลูกอยู่นี่
อ่าโอเค
ก็จะเป็นทางด้านหน้ามือสลับกับหลังมือนะครับ
อ่าโอเค
อ่ะเอาลูกไปแล้ว
นักเรียนทำไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราเคยชินนะเราก็จะทำ
เดี๋ยวขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย รู้
ลูกอยู่หรือเปล่า
รู้แล้วใช่ไหมการจับไม้มีสองแบบจับแบบ แบบอะไร
โฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์
เออหนึ่งแล้วก็จับแบบไหนลูก
จีน
จับแบบปากจับปากกาใช่ไหมคะ
ไอ้เหี้ยปากกาปากกา จีนแบบ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันจันทร์หน้าอุปกรณ์ต้องครบโอเคเปล่า
ครับ
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้เรียนดูคลิปการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ผมเคยดู
ของกีฬา อะไรนะกีฬาเทเบิลเทเบิลเทนนิสโอเค
มันมีมันมีแบบคนพิการด้วยใช่ไหมครับ มี
กีฬาของคนพิการเรียกว่ากีฬาอะไรลูกพาราลิมปิก แข่งต่อจากโอลิมปิก
ที่มันอันนั้นให้ใส่เป็นลูกใช่ไหม เขาต้องกินยาพาราแล้ว
ใช่
เป็นลูกอ่ะ
อ่าโอเค
เขาต้องกินยาพา